สาธุเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พระรักษ์ประจำตัวลูกและทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้และหยุดดูคลิปนี้และเลือกไพ่หนึ่งใบแปลว่านี่เป็นดวงของ ผู้นั้นของคนนั้นที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พลังงานของไพ่จะดึงดูดใจ ของคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้และอยากหยุดดูคลิปนี้นะคะค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาแล้วและดูคลิปนี้แปลว่านี่เป็นพลังงานของคุณนะพี่หมอตั้งจิตบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วดลจิตดลใจว่าเป็นดวงของ ผู้ใดผู้นั้นจะแวะเข้ามาชมคลิปนี้และเลือกไพ่หนึ่งใบพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบเลือกเลย ในใจนะ เลือกหรือยังตั้งจิตอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนว่าขออนุญาตให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีให้กับทุกคนนะคะบอกชื่อนามสกุลของตัวเองในใจนะค่ะเริ่มหรือยังก่อนอื่นก่อนจะไปดูไพ่ใบแรกกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะเป็นสะพานบุญให้กันค่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะพี่หมอไม่รู้เหมือนกันนะใครเลือกใบแรกหยุดดู ว้าว3ถ้วยมีข่าวดีนะสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกบอกเลยว่ามีข่าวดีงานสังสรรค์งานเฉลิมฉลองรอคอยเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานข่าวดีใครวางแผนเกี่ยวเรื่องการงานงานแต่งงานบวชจะสำเร็จจะได้ทำวางแผนอะไรไว้จะสำเร็จหรือใครมีเป้าหมายเกี่ยวเรื่องงานทำให้ได้ตามยอดทำให้ได้ตามเป้าหมายจะสำเร็จไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชัยโยความสังสรรค์ข่าวดีนะการเฉลิมฉลองนะคะเหมือนรอคอยสิ่งใดก็สำเร็จ มีโชคมีดวงด้วยจากเพื่อนร่วมงานจากเพื่อนสนิทจะนำโชคมาให้นะคะใครชอบพลังงานของไพ่ใบแรกพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดี นะคะ โอเคไปใบถัดไปเลยใบที่2ใครอยู่เลือกใบที่2ดูใบที่2นะ โอเคใบที่2ตั้งจิต ค่อยๆหน่อย เพราะเป็นแบบดวงบุคคลแต่ละคนเลือกนะ พี่หมอก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรปึ๊บ ว้าว ไพ่ The Star ความหวังสิ่งที่คุณคาดหวังหรือตั้งใจไว้อะไรก็แล้วแต่เป้าหมายของคุณจะสำเร็จ คุณอยากได้อะไรคุณอยากทำอะไรคุณอยากทำอะไรให้สำเร็จอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณนะตอนนี้แล้วคุณอยากจะทำแล้วมันเป็นเป้าหมายไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งความดาวไพ่แห่งความหวังสิ่งที่คุณหวังหรือตั้งใจ จะสำเร็จจะเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนา นะโอเคถ้าชอบพลังงานนี้และเลือกพลังงานนี้แล้วมีเป้าหมายอยู่ในใจ อธิษฐานต่อหน้าไพ่ว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ให้สำเร็จและให้พลังงานของไพ่นี้ส่งผลถึงคุณและให้สำเร็จจริงๆให้เกิดปาฏิหาริย์ให้เกิดเรื่องดีๆกับคุณนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และขอให้โชคดีค่ะโอเคไปใบถัดไปใบที่3ใครเลือกใบที่3อยู่ใบสุดท้าย ใบที่3สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางบอกนะมาสื่อนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะ โอเค มาดูกัน คนที่เลือกไพ่ใบที่3ตึ้ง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 ปึ๊บอันนี้ก็แล้วกันปึ๊บ ว้าว Queen of the World มีโชคนะใบนี้การงานดีมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค้าขายวันนี้ดี วันเดือนปีเกิดอายุคุณให้โชคนะวันนี้ใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไพ่ใบนี้รอคอยเงินได้เงินยื่นเรื่องทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องเอกสารวันนี้จะได้รับข่าวดีนะคะรอคอยอะไรอยู่จะได้รับข่าวดีอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินผ่านไปได้การงานนี้มีข่าวดีใครรองานตกงานจะได้งานไพ่ใบนี้ นะคะใครมีปัญหากับแฟนจะได้เคลียร์ใจกันแฟนมีปัญหาอยู่จะได้ง้อกันจะได้ปรับความเข้าใจกันความรักมีโอกาสเดินหน้าขยับความสัมพันธ์สำหรับคนโสดหรือยังไม่มีแฟนแต่ถ้าใคร โสดเนี่ยจะได้เจอคนที่ดีเข้ามาคนที่กำลังคบก็จะขยับความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะคะโอเคใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่า รับคำทำนายนี้และขอให้โชคดีนะคะโอเคยินดีมากๆเลยวันนี้ได้เปิดไพ่ให้กับทุกคน3ใบวันนี้ตั้งจิตดีๆมากเปิดใครมาเห็นคลิปนี้คุณเป็นคนที่โชคดีมากนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ